พี่น้องเอ๋ย อ่อนซ่อนเดอ่อนซ่อนคู่ผู้สาง อ่อนซ่อนหอดสู่บาทยางสมศักดิ์ศรี เพิ่นเพียรสู่ทุ่มเทสร้างให้ศิษย์ดี สู่แนวทางเพิ่นส่องชี้จนแตกฉาน วิถีธรรมนำวิถีชี้สว่าง เป็นแบบอย่างจรรยางามอีหลี อุดมการณ์สร้างคนฮู้ผู้อารี มุทิตาคู่ดีไว้เกษียณสั่นแล้วพี่น้องเอ๋ย
เรือจ้างวางพาย เกษียณสุขสำราญสบายกายสบายใจ ป้าตุ่มป้าจุ๋มเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานอย่างมีความสุขนะคะ
สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันเกษียณ ท่านอยู่เราดีใจ ท่านจากไปเราคิดถึง ก็ขออวยพรให้ป้าตุ่มป้าจุ๋มมีความสุขมากๆ อย่าลืมคิดถึงกศน.อำเภอพุทไธสงนะคะ บ๊ายบาย
ตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้ฮู้การศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู
สวัสดีค่ะ
ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝน
คุณยายทั้งสองคุณยายจุ๋มและคุณครูยายตุ่ม
วิชา
ได้เวลากับเวลาสนุกกับชีวิตอิสระแล้วนะคะ สนุกสุขสันต์วันเกษียณนะคะ
บันเอาการเอางาน
ความเหน็ดเหนื่อยที่ผ่านมา จะมีคุณค่าในหัวใจของพวกเราเสมอ
บ่ติด
ขอให้คุณยายทั้งสองมีความสุขมากๆนะคะ และก็ขออวยพรให้คุณยายมีความสุขกับชีวิตวัยหลังเกษียณนะคะขอบคุณทุกอย่างที่คุณยายช่วยสั่งสอนและชี้แนะมาตลอด
อยู่บ้านซื่อๆได้
จะจดจำไว้ในใจเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไว้
สวัสดีค่ะคุณยาย
เกษี ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐานรอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินตามรอยพ่อหลวงครูมีครูรุ่นลายครามวางช้องเสียทีภูมิใจอีหลี
ครับ ใน วาระ วันดีนะครับ ที่ พี่น้องเรากศน.
ที่มาเป็น
อำเภอพุทไธสงได้เกษียณนะครับ สองท่าน ก็คือ ป้าตุ่ม กับป้าจุ๋มนะครับ ก็ขอให้ บุคลากรทั้งสองท่านนะครับ มีแต่ความสุขนะครับ แล้วก็ ยังไงให้ คิดถึง น้องๆในกศนนะครับ มีอะไรก็ แวะมา เยี่ยมเยียนได้
ลาละเด้อคำว่า teacher อาจารย์แขวนชุดกากีที่ภูมิฐาน
ตลอดเวลาครับ ขอบคุณมากครับผม
รอดูผลงานลูกศิษย์ได้ดี บ่ต้องเป็นห่วงจะเดินตามรอยพ่อหลวงผู้มี ครูรุ่นลายครามวางช้อเสียทีภูมิใจ
ค่ะ คุณครูป้าจุ๋มคุณครูป้าตุ่มจ๋าจะเกษียณแล้ว ขอให้คุณครูป้าจุ๋มกับป้าตุ่มใช้ชีวิตแบบ ไลฟ์สไตล์อยากไปเที่ยวไหนก็ไปเลยนะคะ แต่อย่าลืมชวนน้องๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย
มาเป็น ครู
สวัสดีค่ะ คุณครูป้าตุ่มคุณครูป้าจุ๋มนะคะ จะเกษียณอายุนะคะ จะได้พักผ่อนแล้วนะคะ ก็รู้สึกใจหายนะคะ ก็ขอให้ป้าทั้งสองนะคะ รักษาสุขภาพเนาะป้าเนาะเป็นห่วงทั้งสองท่านเลย สิ่งดีๆนะคะ ที่ป้าทั้งสองนะคะ ได้สอนหรือว่าได้พาปฏิบัติงานในหน้าที่นะคะ ก็จะจดจำแล้วก็นำไปปฏิบัติหน้าที่นะคะกศนนะคะทำให้เราได้เจอกันนะคะ ก็จะจากกันแล้วเนาะป้าเนาะก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกศนนะคะ แล้วก็อย่าลืมน้องนกจ้าคนนี้นะคะ ป้าสวัสดีค่ะ
ถึงสองป้านะคะ ป้าจุ๋มป้าตุ่ม ใกล้เกษียณแล้วนะคะ ก็รู้สึกใจหาย ไม่มีคนด่าไม่มีคนให้หยอกอีกแล้ว ไม่รู้จะไปหยอกใคร คิดถึงนะคะ ยังไงก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ย และมีความสุข อยู่กับครอบครัวกับลูกกับหลานนานๆนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ทาดาม Congratulations on your retirement ค่ะ ถึงวาระที่เราจะต้องจากกันแล้วนะคะ แต่ยังไงจิตใจเราก็ยังคิดถึงกันเสมอ ขอขอบคุณคุณยายทั้งสองนะคะยายตุ่มและยายจุ๋มนะคะ ที่คอยสอนงานน้องคนนี้มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็มอบโอกาสดีๆ ให้กับน้องคนนี้ได้เสนอความคิดเห็น แล้วก็คอยชี้แนะให้กับน้องตลอดในทุกช่วงเวลา ตั้งแต่น้องปฏิบัติงานที่นี่มานะคะ ถึงยังไงเกษียณแล้วก็ขอให้คุณยายนะคะ คิดถึงน้องๆนะคะ แวะมาเยี่ยมบ้างก็ได้นะคะ แล้วก็ขอให้คุณยายนะคะ มีความสุขนะคะ หลังเกษียณนี้นะคะ สุขภาพแข็งแรงตลอดไป happy happy enjoy enjoy ค่ะ บ๊ายบาย
ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคน ห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไป หรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ขอให้สองยายมีความสุขหลังวันเกษียณนะคะ สิ่งใดที่ล่วงเกินไปอภัยให้ด้วยนะคะ รักนะคะ
กันยาท่านต้องจาก แต่ไม่พรากความสุขสันต์อันสดชื่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านทุกวันคืน ให้เริงรื่นสุขสันต์นิรันดร ในปี 64 กันยานี้นะคะ ก็ครบรอบ1 ปีที่อยู่ได้ทำงานอยู่ร่วมกับทั้ง ป้าจุ๋มและก็ป้าตุ่มและก็ในวันเกษียณนี้ของท่านทั้งสองนะคะหนูก็ขอให้ ท่านทั้งสองมีสุขภาพกายที่แข็งแรง สุขภาพจิตที่แจ่มใสนะคะ และก็สู่วัยเกษียณอย่างร่าเริง อย่าลืมหนูคนนี้นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ น้องนกนะคะ คุณครูยายจุ๋มกับคุณครูยายตุ่มนะคะ นกสีจังค่ะ ก็ขอให้ป้าทั้งสองนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ หลังวัยเกษียณนี้ ก็ไม่เครียดนะคะ สบายๆแล้วกลับไปอยู่ที่บ้านกับครอบครัวนะคะ ดูแลครอบครัวได้เต็มที่นะคะยายจุ๋ม ส่วนยายตุ่มก็ไปดูแลหลานเลี้ยงหลานนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ น้องนก ก็จะขอขอบคุณนะคะที่ผ่านมา ที่ เป็นต้นแบบ ที่ดีนะคะในการทำงานนะคะ ให้ประสบการณ์ น้องนะคะ ให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไปที่ป้าได้บอกได้สอนนะคะ เป็นต้นอย่างให้กับน้องได้ดีมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะป้า ขอบคุณค่ะ
หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย
สวัสดีค่ะ
อ้าว
สุขกายสุขใจวัยเกษียณ
ช้าเฉย
สำหรับคุณครูป้าตุ่มกับคุณครูป้าจุ๋มนะคะ ก็ดีใจกับป้าทั้งสองนะคะ ที่จะได้เกษียณอายุราชการแล้วสบายแล้วค่ะ สำหรับ ป้าทั้งสองนี้นะคะ ป้าตุ่มก็คงจะได้เลี้ยงหลานสมใจแล้วก็ ไปวัดจำศีลคือวัยที่กำลังจะมีความสุขนะคะ
ดังไงดังไง ดังไงดังไง
จำได้ ว่า ป้าย้ายมาจากหนองหงส์ ป้าเป็นคนน่ารักมาก แล้วเป็นเอกลักษณ์ของป้าคือ
ไม่ได้กดอ่ะ
ได้ยินเสียงหมอลำเป็นไม่ได้ต้องรำนะคะ
ไม่ได้กด
ป้าสำหรับป้าตุ่ม ป้าตุ่มนี่ บางครั้ง แกพูดไม่ออกค่ะแกน่ารักอะค่ะแกน่ารักแกน่ารักมาก แล้วก็ เป็นเอกลักษณ์ของป้าตุ่มทีเดียวที่ป้าตุ่มได้ยินเสียงดนหมอลำนี่
ก็หมดดังไงครับ ทำไมอ่ะ
มือต้องไปขาเอว อะไรทุกอย่างค่ะ
พี่ฟุ้ง
ขอให้ป้า
พี่ฟุ้งไม่เคยเล่นอ่ะ
มีความสุขหลังวัยเกษียณนะคะ แล้วก็ คิดสิ่งใด สมปรารถนาทุกอย่างค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
พี่ฟุ๊ก
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้
สวัสดีค่ะแม่ตุ่มแล้วก็แม่จุ๋มนะคะ ก็ขอให้ชีวิตหลังเกษียณของสองท่านนี้มีความสุขมากๆ มี energy เยอะๆ มี กิจกรรมสนุกๆทำในชีวิตหลังเกษียณนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆ ร่างกายแข็งแรงค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูป้าตุ่ม
คุณครูป้าจุ๋มนะคะ
ในวัยเกษียณนี้นะคะ ขอให้คุณครูคุณป้าทั้งสองคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ขอให้คุณป้าทั้งสองกลับมาเยี่ยมกศน.พุทไธสงและน้องจีและน้องแนทนะคะ
อย่าลืมพวกเราสองคนนะคะ บ๊ายบาย
ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึด มั่น หัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
สวัสดีค่ะ คุณครูจีราพรโพธิขามครูตุ่มของเรานะคะ และคุณครูสุภวรรณดวงพมรคุณครู ป้าจุ๋มนะคะ อันนี้ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของกศนนะคะ ก็จะ เกษียณอายุราชการนะคะ ทางดิฉันเองนะคะผอ.กศนนะคะ และคณะคุณครูทุกท่านนะคะ ก็จะคิดถึงกันตลอดนะคะ ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ พระเจ้าใหญ่ของเรานะคะ จงปกป้องคุ้มครอง คุณครูทั้งสองนะคะ คุณครูตุ่มคุณครูจุ๋มนะคะ ขอให้มีสุขภาพพลานามัย ที่สมบูรณ์แข็งแรงมีความสุขนะคะ เป็นเวลาที่จะต้องพักผ่อนแล้ว เพราะว่าทำงานมานานแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมคิดถึงกันบ้างนะคะ รักนะ
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
บูชาครู ปูชนีสีดอกเลา สู่เรือจ้างลำเก่า วัยเกษียณ เป็นต้นแบบแก่ศิษย์ผู้ภาคเพียร ให้รู้เรียนฟันฝ่าหาเส้นทาง วิชาชีพ วิชาการ วิชาชีวิต ชี้ถูกผิดดั่งแสงเทียนส่องสว่าง อารีรักลูกศิษย์มิเว้นวาง ครูผู้สร้างศิษย์เจริญด้วยปัญญา